สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาล่องเรือนะคะ พาล่องเรือเที่ยวค่ะ วันนี้ ป้าก็ขับเรือเองนะคะ แฟน Nada ขับเรือเองค่ะ นี่นะคะ ก็จะพากันไปดูหงส์นะคะ หงส์กลางแม่น้ำค่ะ อันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านกีธูร์นนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ นี่นะคะ เป็นหมู่บ้านไร้ถนนนะคะ สองข้างทางก็จะสวยมากนะคะ ฝั่งทางนู้นก็บ้านคน ฝั่งทางนี้ก็บ้านคนค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะมีเรือคอยบริการพวกนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาเที่ยวอะค่ะ นี่นะคะ เขาจะคิดเป็นชั่วโมงนะคะ แล้วแต่เราจะเอากี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องก็สวยงามนะคะ หมู่บ้านกีธูร์นค่ะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เราก็จะล่องเรือไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พี่น้อง นี่เราก็จะกำลังจะเข้าแม่น้ำแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เจ้าหงส์ค่ะพี่น้อง หงส์ค่ะ หงส์ เนี่ยค่ะ คนขับเรือผ่านเขาก็จะมาทักทายนะคะ เนี่ยค่ะ นู่นนะคะ แฟน Nada ก็ขับเรือยังไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ซ้ายทีขวาทีค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ดูค่ะ ก็ทักทายนะคะ ทักทายผู้คนนะคะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ น่ารักด้วยจ้ะ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นน้ำจืดนะคะ ไม่ใช่น้ำเค็มค่ะพี่น้อง เป็นแม่น้ำจืดนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านกีธูร์นค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เมืองนี้ผู้คนจะมาท่องเที่ยวเยอะมากค่ะพี่น้องตรงนี้นะคะ นู่นนะคะ เจ้าหงส์ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะพายเรือเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะพี่น้อง นู่นนะคะ เจ้าหงส์ก็ตามติดเลยนะคะ นู่นนะคะ นู่นนะคะพี่น้องสวยงามค่ะ นี่ป้าป้าก็ขับเรือไปด้วยอะไรไปด้วยนะคะพี่น้อง นู่นนะคะ เขาจะขับเที่ยวกันวนอยู่ตรงนี้นะคะพี่น้อง มันจะเป็นแม่น้ำเลยนะคะ อันนู้นก็เป็นหงส์นะคะ นู่นนะคะ หงส์กำลังหาอาหารค่ะพี่น้อง ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ หาอาหารอยู่ค่ะ ก็เอาหัวมุดเข้าไปลงไปในน้ำนะคะ พี่น้อง เพื่อจะกินอาหารนะคะ ปลาเยอะมากค่ะตรงนี้ค่ะ นู่นนะคะเขากำลังกินนะคะพี่น้อง <laughs> นู่นนะคะน่ารักมากๆค่ะพี่น้องดูนะคะ ดูค่ะ นู่นนะคะตัวใหญ่มากๆเลยค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ เจ้าหงส์น้อยจ้า โอ้ยสวยมากๆจ้ะพี่น้อง นู่นนะคะนู่นนะคะ นู่นนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะพี่น้องนู่นนะคะ ดูกางปีกไปนู้นแล้วค่ะ ธรรมชาติสวยงามค่ะพี่น้องดูค่ะ ดูค่ะกางปีกไปนะคะ น่ารักมากๆค่ะนู่นนะคะนู่นนะคะหงส์ค่ะนู่นนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง เขาก็จะหาอาหารอยู่แบบนี้ค่ะพี่น้อง ถ้ามีเรือพายผ่านไปผ่านมาเขาก็จะมาทักทายนู่นนะคะนู่นนะคะหงส์บินนะคะพี่น้อง โอ้ยสวยงามค่ะพี่น้องโน่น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 ค่ะ สวยมากๆค่ะพี่น้อง นู่นนะคะนู่นนะคะ ธรรมชาติดีสุดๆจ้า ตอนนี้ Nada ก็มาอยู่อีก city หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกนาซิสซัสนะคะ สีขาวกำลังจะออกดอกค่ะพี่น้อง ดูต้นไม้ใหญ่นะคะ พี่น้อง เขาจะปลูกยาวไปนู่นเลยค่ะนู่นนะคะ ก็สวยงามอีกแบบค่ะพี่น้อง นู่นนะคะ ธรรมชาติสวยงามมากๆค่ะพี่น้อง นู่นนะคะไปนู่นแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ